ค่ะนอกจากพื้นที่ภาคใต้นะคะไปดูการขับเคลื่อนค่ะนโยบายให้กับจังหวัดหนองบัวลำภูกันหน่อยซึ่งบอกว่าจังหวัดหนองบัวลำภูเขาขับเคลื่อนเป็นพื้นที่ต้นแบบเลยค่ะจังหวัดสีขาวปลอดยาเสพติดรายละเอียดเรื่องนี้จะเป็นอย่างไรรับชมจากรายงานกันค่ะ
หนองบัวลำภูต้นแบบจังหวัดสีขาว เป็นโครงการที่รัฐบาลกำหนดให้จังหวัดหนองบัวลำภูเป็นโมเดลต้นแบบแก้ปัญหายาเสพติดในระยะเวลาเร่งด่วน สาม เดือน โดยมีผู้ว่าราชการจังหวัดเป็นหัวหน้าทีม บูรณาการร่วมกันทั้งฝ่ายปกครอง ตำรวจ ทหาร สาธารณสุข ชุมชน และวัด ที่ครอบคลุมทั้งการป้องกัน ปราบปราม บำบัดรักษา และฟื้นฟูสภาพทางสังคม ทางด้านผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติได้ส่งชุดตำรวจภูธรภาค สี่ มาช่วยในการปราบปราม โดยมีการนำเทคโนโลยีและรถโมบายเคลื่อนที่ ซี ซี โอ ซี มาใช้สังเกตการณ์และสกัดจับการลำเลียงยา อีกทั้งยังลงพื้นที่แก้ปัญหาอย่างต่อเนื่อง เพราะการลงพื้นที่เป็นคำตอบที่พี่น้องประชาชนจะรู้สึกปลอดภัย
ที่ท่านเห็นอยู่นี้ก็จะเป็นรถโมบายเคลื่อนที่นะครับที่เราทำเป็น ซี ซี โอ ซี ในภารกิจหนองบัวลำภูสีขาวนะครับซึ่งในรอบ สี่ เดือนที่ผ่านมามีการปิดล้อมตรวจค้น เก้าร้อยหกสิบเก้า เป้าหมายนะครับทำกันต่อเนื่องมาตลอดนะครับในตัวรถนี้ก็จะมีโปรแกรมต่างๆที่รองรับในการตรวจสอบข้อมูลนะครับจะเป็นข้อมูลเครือข่ายข้อมูลกลุ่มบุคคลทรัพย์สินเกี่ยวกับผู้เครือข่ายผู้ค้ายาเสพติดนะครับเราก็จะมีการเชื่อมโยงกับ กล้อง Pineapple นะครับในกล้องเชื่อมโยงกล้อง ซี ซี ที วี กล้อง license plate ในพื้นที่เส้นทางลำเลียงเข้าสู่หนองบัวลำภูนะครับในการคัดกรองยานพาหนะที่กระทำความผิดยานพาหนะที่มีการลักลอบขนยาเสพติดเข้ามาในพื้นที่นะครับเพื่อสะดวกให้เจ้าที่ในการสืบสวนขยายผลเพื่อทำลายเครือข่ายจะเป็นการตรวจสอบทรัพย์สินยึดทรัพย์ตามกฎหมายสมคบกฎหมายฟอกเงินพวกนี้นะครับตรงนี้ก็จะช่วยทางทำงานได้ง่ายขึ้น
จังหวัดหนองบัวลำภูแก้ไขปัญหายาเสพติดด้วยแนวคิด Change for Good โดยมี ห้า เสือพาพี่น้องทำความดี มีตู้ราชสีห์ให้ประชาชนแจ้งเบาะแสการกระทำผิด มีชุดพิทักษ์ผู้ป่วยจิตเวช มีชุดนาคาพิทักษ์ที่จะเข้าระงับเหตุทันที และจัดทำ Family Folder สนับสนุนพลังของคนในครอบครัวเพื่อช่วยให้เลิกยาเสพติด ซึ่งได้จัดทำไปทุกชุมชนทุกหมู่บ้าน และหนึ่งในชุมชนที่ประสบความสำเร็จเป็นอย่างดี คือบ้านท่าอุทัย ตำบลอุทัยสวรรค์ อำเภอนากลาง จังหวัดหนองบัวลำภู ที่มีผู้เสพสมัครใจเข้าบำบัดเอง จนได้รับฉายาว่าผู้กล้าท่าอุทัย
บ้านท่าอุทัยมีประชากรนะครับออยู่อยู่ทั้งสองหมู่บ้านเนี่ยนะครับทั้งหมู่หนึ่งหมู่สิบสองเนี่ยพันสิบเอ็ดคน นะครับเราเข้าทำ เอ็ม โอ ยู ครับเพื่อตรวจปัสสาวะนะครับหกร้อยยี่สิบหกร้อย หกร้อยยี่สิบสองคนนะครับปรากฏว่านะครับค้นพบนะครับผู้เสพสี่สิบแปดคน นะครับซึ่งสี่สิบแปดคนนี้กระบวนการในการค้นหาโดยคณะกรรมการคุ้มแล้วก็เจ้าหน้าที่ชุดปฏิบัติการเนี่ยนะครับ เราได้ค้นหาโดยการออกไปค้นหาที่ไปตรวจปัสสาวะที่บ้าน แต่ปรากฏว่าจากการที่เราประชาสัมพันธ์เนี่ยมีผู้เสพนะครับที่เข้ามาบล็อกอินเข้ามาเดินเข้ามาหาพวกเรานะครับเพื่อขอตรวจเองเนี่ยนะครับเป็นจำนวนมากซึ่งจากสี่สิบแปดคนเนี่ยมีผู้เดินเข้ามา หาเรานะครับเพื่อขอตรวจเนี่ยสามสิบสามคนคิดเป็น เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เราจึงตั้งชื่อของบุคคลเหล่านี้ทั้งหมดเนี่ยว่าเขาเป็นผู้กล้าก็คือเป็นผู้กล้าท่าอุทัยนะครับซึ่งขณะนี้นะครับเขามาร่วมกิจกรรมกับเรา เขาไปนะครับช่วยเหลือนะครับพี่น้องประชาชนในหมู่บ้านจากที่เขาเคยต้องหลบหลบซ่อนๆไปนอนอยู่กับท่อมนาบ้าง ไม่กล้าที่จะออกมาสู่สังคมบ้างตอนนี้ เขาออกมาสู่สังคมอย่างภาคภูมิใจ
หนองบัวลำภูต้นแบบจังหวัดสีขาวถือเป็นโมเดลต้นแบบที่ประสบความสำเร็จในการแก้ไขปัญหายาเสพติดทั้งภาครัฐภาคประชาชนต่างมีความเข้มแข็งและเดินหน้าแก้ปัญหานี้อย่างจริงจังมีการค้นหาผู้เสพเข้าสู่กระบวนการชุมชนบำบัดฟื้นฟูฝึกอาชีพสร้างรายได้ที่สำคัญชาวบ้านต่างให้กำลังใจผู้เสพให้ลดละเลิกจนโครงการประสบความสำเร็จสามารถคืนคนดีสู่สังคมได้ อุทัยอัครจันทร์ถ่ายภาพกิ่งการก้งซุย เอ็น บี ที ที วีอีสานรายงานจากจังหวัดหนองบัวลำพู
ผู้กล้าเท่าไทย ไม่ซื้อ ผู้กล้าเท่าไทยไม่ขาย ผู้กล้า